เทพื้นทำร้านขายข้าวหมกไก่ สูตรจากปักใต้เลยทีเดียวเขาบอก นี่เจ้าของทำเอง เจ้าของทำกันเองทีเดียวเชียวครับ ร้านข้าวหมกไก่กับเนื้ออบ นี่เส้นสุภลักษณ์นะครับ อนาคตมาแวะทานกันได้ เป็นเพิง สบายสบายบรรยากาศ มีสวนกล้วย เป็นแบ็ค อากาศสบายๆนะครับร้านข้าวหมกไก่ในอนาคตนะครับตรงนี้ นี่ปูนครับ รับจ้างหล่อ สนใจ ติดต่อได้ครับ